สวัสดีจ้า วันนี้ก็พนารายมาเยี่ยมน้องไดมอนด์นะคะ วันนี้ก็มีแม่แอฟนะคะ มาเที่ยวสวนนะคะ มาเที่ยวดูน้องๆนะคะ ที่เขาชีจันทร์นะคะ ยายก็ได้โอกาสมาเยี่ยม มาเที่ยวหาน้องไดมอนด์นะคะ
หมอพิสูจน์มึง
เฮ้ยมีเสียงด้วย มีเสียงคำรามด้วย
กำลังดูอยู่
ไหนอีกที เสียงอีกที
ตอนแรกเข้าไปดู
ทองเขาเอาเปาะดินะยายเนาะ กินอิ่มติ เ
พูดมันได้ยิน
ออ แม่เขาได้ยินเสียงแน่ต้อนรับอีกเอ้ย จ้าผมจ้าผมไหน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 จะเอ๋จะเอ๋ เอ้ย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 
ตอนที่
จะเอ๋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  จะเอ๋จะเอ๋ไหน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  ไหนชุดสวยล่ะฮะ ทำไมไม่ใส่ชุดสวยมั่งล่ะวันนี้ฮะ ไหนชุดสวยหนูอยู่ไหน
เอาก็สิลากจะสั่นจะฟ้องแน่นั่น
เอาเล่นเล่นเล่นเอาคือเก่งแถบผู้นั้นเอา เบิ้งเบิ้งแม่ฟ้านผู้นั้นเบิ้งนั่น โอ้เก่งกระโดด
ยายถ่ายไว้นะเดี๋ยวไม่ได้เจอแล้วนะ
ถ่ายที่คะลงคลิปไว้สาวสวยนะคะประจำคุ้มเลยนะคะ ดูน้องตอนนี้นะคะแล้วก็ตอนคลอดนะคะเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวจะคลอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ออนมายืนนี่ออน
ยายก็ไม่
ออนยืน
มายืนนี่ป่ะ เอาถ่ายเอาน้องออนไว้เอา ตอนนี้ตอนสวย
ตอนยังไม่คลอด
ตอนยังไม่คลอดนะคะสวยมากเลย
เดี๋ยวตาถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายหนู ไม่งั้นเราไม่เอาจ้ะ
เอาทุกภาพเลยหนู ขยับไปก็เอาเลยเอาหมด
โอ้ย ไอเบื้อ
โอ้ย ก็มีเจ้าขาวนะคะเจ้าขาวก็คอยนั่งลุ้นด้วยนะ
ฟาดเลยม่อนวิ่งชนเลยม่อน
โอ้ โอ้ลืมคุณกันเนาะ
ชนเลย ชนเลย
อ๋อคุณกันแล้วโอ้โอ้เดี๋ยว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 
ชนเลย
เดี๋ยวมือหน่อยคอยเด้อ แม่จ๋าดูที่ค่ะดูกับค่ะเจ้าขาวนะคะกับน้องไดมอนด์นะคะคุกคีกันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะไม่กลัวน้องไดมอนด์ไม่กลัวเลยมาเร็วมาเล่นกับเจ้าขาวแล้ว เล่นกับเจ้าขาวแล้ว เอาเจ้าขาวเกาหลังให้ไดมอนด์นอนแล้วให้ ใครเป็นพี่ใครเนาะตอนนี้เนาะไอ้ขาวเป็นพี่เหรอ
ขาวเป็นที่
เจ้าขาวมาเกาหลังให้น้องไดมอนด์นอนแล้ว จะช่วยแรงยายจวบอีกแรงหนึ่ง
ใครทูที่ใคร
ถูกขี้ใครถูกขี้ใครไม่จับแล้วไม่จับแล้ว
ใครเป็น
ไม่จับหนูแล้ว หนูมีพี่นะคะ มีพี่เลี้ยงนะคะ เจ้าขาวเป็นพี่เลี้ยง เจ้าด่างเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
ไป
เออหนูมีพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยง น่ะไม่กลัวพี่เลี้ยงอีกแล้วเอาเดี๋ยวจะเหยียบพี่เลี้ยงเด้อ
เมื่อนั้นเขานอนรับ อันนี้แลน ไปเหยียบเอา
โค้มบ่ เอ้ย ไปเหยียบพี่เลี้ยงได้จังได
ห้องเสียงลงเลยวะ
เออ เจ้าไดมอนด์เจ้าไดมอนด์เด็กน่ารัก น่ารักมากเลยค่ะแม่แม่จ๋าอยู่ในวัยน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายจวบประคับประคองนะคะ ตุ๊กปุ๊กขึ้นมาแล้ว ตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊กนะคะ กินเยอะท้องตุ๊กปุ๊กขึ้นมาแล้ว ตุ้ยนุ้ยขึ้นมาแล้ว
ไปเลยตีน้องหมด ป่าเปลือก
ยังเว้ากันอยู่หัน
เปลือกนะ
จะเอวายจะเอ จะเอยายบ่ได้มาเล่นน้ำดนแล้ว
ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอครับเรียนออนไลน์
คิดฮอดอยู่เด้อคิดฮอดคือเก่าเด้อ
ปิดเทอมแล้ว
คิดฮอดคือเก่าเด้อ
หยุด stop
<laughs>
เออ โอ้ยแห้ง
หันหุ่นเซ็กซี่เหรอ
เออ
ฮะเอา น้องก็ตุ๊กปุ๊กขึ้นเอาเพื่อน้องนะคะ
เพื่อน้อง
เพื่อความอยู่รอดของน้องต้องสู้นะคะ สู้
มาเลยน้ำอยู่
สู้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 นะคะ สู้สู้
อืดแล้วอืดเอาอยู่
ไหนเจ้าด่างไปไหนล่ะ
โอ้มาเยี่ยม
ตกหลุมรักไดมอนด์แล
มาเยี่ยมก็ดี้ใจแล้วค่
ว
เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว
ะ แม่แอฟมาเยี่ยมก็ดีใจแล้วค่ะ
เอาไอ ของ คนไข้ มาเล่นเมื่อวานไปฝากปุ๋ย ให้ใครอ่ะใครหิ้วมันหนักนะ ให้เขาให้ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งก็ได้มั้ง ค่ะ วางตรงไหนตรงนู้นดีกว่า นะ เนี่ย
ขอบคุณคุณแม่แอปแทนทางน้องปุ๋ยด้วยนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะที่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกเขาชอบเขากินได้แบบนี้
ค่ะ
ที่บอก
เดี๋ยวไปฝากน้องปุ๋ยนะคะ
อุ้ยไปหาพ่อนิ้งหน่องมาแล้วนะ ใช่ ได้ของดีพ่อนิ้งหน่องมาด้วย เขาเรียกอะไรสำหรับเรามันตื่นเต้นไง
โอ้โห
โอ้
ตะขอตะขอใหญ่
แท้เลยนะเขาเลี้ยงมาจน
กบ ควานกบเหรอ
ดูตะขอเขา
ไหนพ่อ ของดีของพ่อนิ่งหน่อง
สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็มีหางพ่อนิ่งหน่อง ไปถึง จะฝากอะไรคะ อยากได้ของดีเราต้องถามเลย
<laughs>
ใช่อันนี้ของพ่อพรชัยโอ้โหแบบ อะไรคะ ว้ายสาธุขอบคุณค่ะ น้องจุ๋ม สวยมากเลยไม่เสร็จแล้วถ่ายรูป เต็มมือเลยอ่ะ ใส่ให้เลย ขอบคุณนะคะขอให้รวย
ให้ ขอให้คุณแม่แอฟก็รวยๆเหมือนกันค่ะ จะได้มาเลี้ยงชาวช้างทุกท่านค่ะ
จะได้ดูแลน้องเชือก
เราอะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing แบบชอบนะ เพราะเราทำธุรกิจเนาะมันก็จะแบบ เนี่ย แล้วก็จะไปวาง คู่กันอย่างนี้ในห้องพัก ชาวช้างจะดูธรรมดาเปล่าพ่อ แต่สำหรับหนูตื่นเต้นมากเลยนะ
เพราะว่าชาวช้างเขาก็ใช้ประจำเขาก็จับประจำ
เนาะ
ครับ
ว่าเราโชว์ต่อ
แต่ส่วนมากถ้าหาของระดับนี้ได้นี่มัน
วางชูอย่างนี้ตลอด จะเกี่ยวเนาะ แล้วพ่อจับหน่อยนะ ให้พ่อแบบ
ของเขานี่มันเขาเลี้ยงมานานแล้วนี่
นานแล้ว
นี่ไม่มันไม่ใช่นี่นะนี่
แม่แอฟยังไม่ไปนะคะแม่แอฟฝากของให้น้องปุ๋ยด้วยนะคะ
ไม่
รู้เขาจับเขา
เอาข้างก็ได้
ได้กับเขาดีๆเลยมันเขาการกินเขาหวงเลยนะ
ไว้กับพี่เลนะคะ
เขาห่วงใช่ไหมคะ
เขาหวงเขาแต่ว่าเขา
สงสัย
ของปู่ย่าตาทวดเพิ่นแล้วนี่
บางคนนะ
เนาะ
เป็นบางคน
สงสัยจะของเป็นของปู่ย่าตาทวดนานแล้วเนี่ย
มันแต่ว่า
เขาใช้
เขาใช้จนใช้เขาใช้มาเรื่อย
ไปกับ กวานพรชัยแล้วก็ วันหน่องคือ ใจของแอปอะ แอปอยากได้ ตั้งไว้เลยนะว่า อยากได้ของพ่อนิ่งหน่อง ไปก็เห็น
ใกล้มือเลยใกล้มือเข้ามากันนี้
แล้วก็ คืออยากได้อย่างเงี้ยที่เป็นของช้างพลาย เนี่ยแหละแล้วก็
เขาหาของช้างพลายเยอะ ส่วนมาก
ก็ดูแล้วแบบ ก็เลยแหละตอนแรกก็ คือไปถามอะก็ใจกล้าๆเลย
<laughs>
จะให้ของดีอะไรบ้างคะ
เขาจะให้เลยเขาทนไม่ได้
ให้ของดีอะไรแม่ ไปเอามามีของดีอะไรบ้าง
อืม
ของดีเหรอ มีแต่
แล้วแป๊บ
มีแต่ฟันลีโอเหรอ
ได้มาแล้วค่ะ
ฟัน
แม่แอฟค่ะเดี๋ยวถ้าเวลากลับไปทางบ้านทับคูนหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ของฝากที่แม่ไป
อุ้ย ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ได้ทวงนะทุกคน
ไม่ค่ะเดี๋ยว
แต่ก็ดี
ค่ะเดี๋ยวของดี
เอาของดีนะ
น้องปุ๋ยมีไหมคะน้องปุ๋ย
ใช่เอาของของน้องอ่ะ
สวัสดีจ้าอวยฟ้ามงคลค่ะสวัสดีอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้นี้ไลฟ์มันหลุดไปนะคะ
เมื่อกี้ของม่อนยังไม่ได้โชว์ของม่อนเลยโชว์ได้ไหม เดี๋ยวจะโชว์ของม่อนโชว์ของม่อนก่อน
โชว์ของม่อนนะคะวันนี้ก็
พนารายไม่ได้เตรียมมาเลยอยู่ไกลเพื่อน
น้องปุ๋ยก็มีนะคะ
เออ โอ้เสียดายเนาะ
ฝากใครดีเนาะน้องปุ๋ยฝากใครมาดีคะ
นี่ของม่อน
นี่ของม่อนค่ะ
ไดมอนด์เขาก็มีของดีฝากนะคะ
ลุ้นๆของน้องม่อนคืออะไรวันนี้เราจะ
เป็นน้องชายของน้องไดมอนด์
เปิดของ
โอ้สุดยอด
เป็นของน้องชายของไดมอนด์
ค่ะ
อันนี้นะคะของไดมอนด์
ให้แม่ประมูลงานได้สักกี่ล้านดี
สาธุค่ะ
นะไดมอนด์
สาธุนะ
ให้ได้
ให้ได้หลายๆล้านเลยค่ะจะได้ช่วยเลี้ยงน้องม่อนด้วย
นะ มาแล้วเฮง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  ประมูลได้ทุกแมตช์เด้อไดมอนด์เลยนี่
พี่พายมีของให้
โชว์ค่ะโชว์โชว์
<laughs> ชู
ใหญ่มาก
เขาเรียกว่าอะไรนะยาย
ก็ตั้งใจ
ลกช้างไง
ช้าง
อืม
ตั้งใจไว้วันนี้
ที่ ว่าหุ้มตัวช้างเลยนะที่นี่หุ้มตัว
ทั้งของพ่อของลูกได้มาแล้ว
ของพ่อของลูก
ของพ่อของลูก
ได้จากพ่อพายนิ้วหน่องมาด้วยแล้วก็ได้จากน้องไดมอนด์ด้วยนะคะทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ พี่ลีโอให้อะไร
ของพรชัยด้วย
สวัสดีทุกท่านจ้า
พ่อลีโอได้ของดีมา
อุ้ยฟันลีโอ อุ้ยขนลุกฟันลีโอ
ฟันของพี่ลีโอค่ะ
ฟันลีโอ
แต่มันแตก
เอาไปใส่เอาไปวางบนหิ้งพระให้หมดเลยนะ แกะผ้าเหรอ
สวัสดีคุณแม่นิรมนค่ะ
ตกมรดกตกทอดมาให้ยาย
<laughs> ตู้
สวยมากเลยค่ะ
ที่ได้ของดีๆไปบูชาค่ะได้ของดีๆทั้งนั้นเลย
พ่อลีโอให้
คือเรามีความสุขมากเลยที่ได้แบบ
ฟัน
อย่างเงี้ย
ฝากด้วยนะคะฝากพังพนารายแม่ไข่มุกด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแม่ๆจ๋า
แล้วก็มันก็แบบ
วันหน้าก็ติดตามนะคะติดตามพังพนารายใหม่นะคะ
ประมูลได้หลายๆ
เพราะว่าเรา
กราบสวัสดีจ้า